ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเวียดนาม นั่นก็คือ VinFast VinBus รุ่นปี 2025 รถบัสไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ผลิตโดย VinFast ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าจับตามองของบริษัทนี้ในการบุกตลาดยานยนต์พลังงานสะอาดระดับโลก เราจะพาไปดูรายละเอียดแบบเจาะลึก ทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะการใช้งานภายในและราคาประเมินกันครับ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย VinBus รุ่นนี้มาในดีไซน์ที่ทันสมัยและสะอาดตา มีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่โดดเด่น ด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลดพาดยาวตลอดความกว้างของตัวรถให้ความรู้สึกทันสมัยสุดๆ ตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมมีความโค้งมนเล็กน้อยเพื่อความแอโรไดนามิก กระจกหน้าขนาดใหญ่ที่โค้งไปถึงด้านข้างช่วยให้มุมมองของผู้ขับขี่เปิดกว้างยิ่งขึ้น สิ่งที่น่าสังเกตคือไม่มีท่อไอเสียให้เห็นเลย เพราะนี่คือรถไฟฟ้า 100% ทำให้รูปลักษณ์ดูสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประตูข้างเป็นระบบไฟฟ้าที่เปิดปิดได้รวดเร็ว เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความสะดวก รวดเร็วล้อขนาด 22.5 นิ้วถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดแรงต้านลมและรองรับการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน ในเรื่องสมรรถนะ VinBus ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบแม่เหล็กถาวร ให้กำลังสูงสุด 281 แรงม้าและแรงบิด 460 นิวตันเมตร พูดง่ายๆ ก็คือแรงพอสำหรับการวิ่งในเมืองแบบมั่นใจ แบตเตอรี่ขนาด 281 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ระยะทางจริงประมาณ 220-260 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้โดยสารและสภาพถนน การชาร์จเร็วก็มีให้รองรับ DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10% ถึง 80% ได้ในเวลาน้อยกว่า 2 ชั่วโมง มีระบบเบรกแบบ Regenerative ที่ช่วยคืนพลังงานในขณะเบรกเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานในเมือง เสียงเครื่องยนต์แทบไม่มีเลยทำให้การเดินทางเงียบและสบายกว่ารถบัสดีเซลแบบดั้งเดิมมาก ภายในรถก็ออกแบบมาอย่างใส่ใจมีพื้นที่กว้างขวางโปร่งสบายและติดตั้งไฟเลดเพื่อความสว่างรองรับผู้โดยสารได้ถึง 68 คนทั้งนั่งและยืนมีทางลาดสำหรับรถเข็นผู้พิการเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์หุ้มวัสดุกันเชื้อแบคทีเรียมีหน้าต่างบานใหญ่รอบคันเพื่อรับแสงธรรมชาติ ระบบปรับอากาศแบบอัจฉริยะพร้อมระบบฟอกอากาศในตัว ช่องชาร์จ USB มีให้บริการทั่วคันและจอเลดแสดงข้อมูลเส้นทางแบบเรียลไทม์สำหรับฝั่งคนขับก็ไม่แพ้กันหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แผงควบคุมเป็นระบบสัมผัสมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ เช่นระบบช่วยเบรกเตือนการชนระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศา ในเรื่องของราคา VinFast ยังไม่ได้ประกาศราคาจำหน่ายต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการ เนื่องจากรถรุ่นนี้ผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับหน่วยงานรัฐหรือระบบขนส่งสาธารณะมากกว่าผู้บริโภคทั่วไป แต่จากการประมาณและเปรียบเทียบกับรถบัสไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ คาดว่าอยู่ในช่วงประมาณ 200,000 ถึง 300,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 7-10 ล้านบาทไทยฟังดูอาจแพงแต่เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายระยะยาว ทั้งค่าเชื้อเพลิงที่ประหยัดกว่า